เรื่องเล่า มีอยู่ว่า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่ามีอยู่ว่าครับกับ RMUTP Live และผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังกันเช่นเคยนะครับในทุกสัปดาห์ครับที่เราจะนำตอนใหม่ๆนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับซึ่งรายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่าของเรานั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานความเชื่อนะฮะแล้วก็สิ่งลี้ลับต่างๆนะครับซึ่งผมก็ จะพยายามเฟ้นหาครับเรื่องราวเหล่านี้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับยังไงก็ติดตามกันได้ RMUTP Live ครับที่ YouTube Channel ของเราครับแล้วก็ในตอนพิเศษตอนนี้นะครับผมนำเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้านะฮะโอ้โหไล่มาตั้งแต่ เทพเจ้า จากทางไทยเองนะฮะอินเดีย นะล่าสุดเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าจากทางฝั่งของ จีนมหายานนะครับที่ผมนำเสนอไปหลายพระองค์แล้วมาถึงตอนนี้นะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทพเจ้าที่ จะว่ามีชื่อเสียงที่สุดในโลกนี่ก็ไม่ผิดนักนะฮะนั่นคือเทพเจ้าตำนานของกรีกนั่นเองนะครับเรียกว่านำไปทำภาพยนตร์ครับดัดแปลงทำเป็นนิยายหรือว่า ทำเป็นละครอะไรเยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะวันนี้ครับก็จะนำเสนอเรื่องราวของ ตำนานเทพปกรณัมกรีกครับนะที่ต้องถูกเปิดหัวด้วยเทพซุสอย่างแน่นอนนะครับวันนี้มีตำนานเทพซุสครับมาฝากกันนะฮะหลายๆคนคงจะรู้จักแล้วก็รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาครับกับเทพเจ้าซุสครับราชาแห่งทวยเทพครับผู้ปกครองเขาโอลิมปัสนะฮะแล้วก็ยังเป็นเทพแห่งสายฟ้าเทพแห่งท้องฟ้าแล้วก็เทพฟ้าร้องด้วยนะฮะ พระองค์ครับทรงมีอัศนีบาทนะฮะหรือว่า Thunderbolt เป็นอาวุธประจำกายนั่นเอง ทรงเกราะทองประกายวาววับครับ ซึ่งเกราะทองนี้ไม่มีมนุษย์สามัญชนจะทนมองได้นะฮะแม้แต่ทวยเทพด้วยกันเองหากไปเพ่งมองแสงเจิดจ้าของเกราะทองเข้าให้นะก็จะย่ำแย่เช่นกัน ซุสครับทรงมีพญานกอินทรีเป็นนกเลี้ยงนะฮะต้นโอ๊กเป็นพฤกษาประจำองค์ และมีมหาวิหารและศูนย์กลางศรัทธาในตัวพระองค์อยู่ที่เมืองโอลิมเปีย สัญลักษณ์ประจำพระองค์ก็คือโคเพศผู้นกอินทรีและต้นโอ๊กเทพเจ้าสายฟ้านั่นเองครับ ส่วนตำนานครับนะฮะประวัติของท่านนั้นนะซุสเป็นโอรสองค์สุดท้ายของไททันโครนอสครับ แล้วก็ไททันคลีอา แล้วก็ในหลายๆตำนานครับบอกไว้ว่าพระองค์ได้สมรสกับเทพเทพีเฮรานะฮะ แต่ก็มีสถานศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองดอโดนาที่อ้างว่าคู่สมรสเทพซุสแท้จริงแล้วคือเทพีไดโอเน่ต่างหาก ก็มีหลายเรื่องราวครับ นอกจากนี้มหากาพย์อิเลียดครับยังได้กล่าวไว้ว่าเทพซูสเป็นพระบิดาของเทพีอโฟไดฟ ที่กำเนิดจากเทพีไดโอเน่อีกด้วยนะครับ ซึ่งซุสเองครับมักจะมีชื่อเสียงในพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางเรื่องชู้สาวของพระองค์ครับ ซึ่งยังรวมไปถึงความสัมพันธ์กับเด็กหนุ่มนามว่ากานิเมดีด้วยเช่นกัน พฤติกรรมของพระองค์ครับทำให้เกิดผู้สืบเชื้อสายอยู่หลายองค์เลยนะฮะแล้วก็หลายคนด้วยครับ อาทิเช่นเทพีอาธีนาเทพอพอลโลเทพีอาร์ทิมัส เทพเฮอร์เมสนะฮะเทพีเพอร์ซิโฟเน่ครับ เทพเดโอนิซุส วีรบุรุษเพอร์ซิอุสวีรบุรุษเฮอร์คิวลิส เฮเลนแห่งทรอยนะครับกษัตริย์ไมนอสและเราเทพีมิวเซสนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สืบเชื้อสายนะฮะที่เกิดจากเทพีเฮราโดยตรงครับ นอกจากนี้ครับก็มีเทพเอริส เทพีเฮบีแล้วก็เทพเฮฟาเอตัสครับนามของพระองค์ในตำนานเทพปกรณัมโรมันก็คือเทพจูปิเตอร์ แล้วก็ในตำนานอีทรุสแคนส์คือเทพไทเนียนั่นเองนะครับท่านก็มีหลายชื่อแล้วก็หลายตำนานด้วยนะฮะรวมไปถึง หลากหลายปกรณัมนะฮะก็มีทั้งกรีกทั้งโรมันนะ ในวัยเยาว์ของพระองค์ครับโดนพ่อบังเกิดเกล้าเรียกเอาไปกินหวังไม่ให้ เยาวเทพเนี่ยเติบโตขึ้นมาวัดรอยเท้านะก็เคราะห์ดีที่แม่ของท่านนั้นไหวตัวทันครับเอาไปฝากแพะเลี้ยงเอาไว้จนกระทั่งเติบโตหาญกล้ามาทวงบัลลังก์กับพ่อนะฮะ ต้องรบราฆ่าฟันพี่น้องรวมทั้งพ่อของตัวเองด้วย หลังจากยึดอำนาจได้เบ็ดเสร็จแล้วครับซุสก็ขึ้นครองบัลลังก์รั้งอำนาจตลอดสามภพครับคือสวรรค์พิภพและบาดาล แต่ซุสก็ตระหนักดีนะครับว่าการที่จะได้ปกครองทั้งสามภพนะฮะแล้วก็ทะเลให้ทั่วถึงนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ภาระเนี่ยก็ไม่ใช่เล็กน้อยเลยนะฮะเพื่อป้องกันการแข่งแย่งแล้วก็กระด้างกระเดื่องนะฮะจึงมีการจัดสรรอำนาจแล้วก็ยกให้เทพต่างๆครับมีเอกสิทธิ์ในการปกครองอาณาเขตด้วยนะฮะคือ เป็นเทพแห่งการบริหารจัดการอย่างแท้จริงเลยนะฮะคือตัวเองนั้นจะเป็นเทพสูงสุดที่จะคุมทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็โอ้โหภาระเยอะนะฮะพูดง่ายๆนะก็ มอบภาระกับคนอื่นไปดูแลปกครองนะฮะ คนแรกครับที่ได้รับหน้าที่นี้นะฮะคือเนปจูนครับนะถ้าพูดว่าเนปจูนเนี่ยนะหลายๆคนก็เป็นดวงดาวหรือเปล่านะก็ใช่นะฮะแต่นะถ้าบอกว่าเป็นโพไซดอนนะฮะคลุ้นแน่นอนนะฮะโพไซดอนครับได้ครองทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและแม่น้ำทั้งปวงนะครับนั่นก็ เป็นที่มาของการเป็นเทพแห่งท้องน้ำเทพแห่งท้องทะเลครับก็คือโพไซดอนนั่นเองครับ ต่อมาคือพลูโตครับหรือฮาเดส เป็นเจ้าแห่งกรุงทาทารัสครับแล้วก็แดนบาดาลทั้งหมด อันรัศมีของแสงอาทิตย์ไม่เคยสอดลอดส่องไปถึงเลยนะฮะนี่เป็นดินแดนของฮาเดสทั้งหมดเลยครับ ก็จะพูดง่ายๆก็ให้ให้ฟังง่ายๆนะก็คือนรกนั่นแหละนะครับ นรกเอ่ยบาดาลเอ่ยเนี่ยจะเป็น เขตของฮาเดสทั้งหมดครับ จูปิเตอร์ครับหรือว่าซุสเองเนี่ยนะฮะจะปกครองสวรรค์และพิภพแต่ก็มีอำนาจที่จะสอดส่องดูแลกิจการไปทั่วเหมือนกันคือมอบภาระให้น้องๆเนี่ยแต่ว่าตนเองก็สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงได้พูดอย่างนั้นเถอะ ความสงบราบคาบนั้นบังเกิดขึ้น ตลอดสวรรค์และพิภพเทพทั้งหลายครับหากกล่าวถึงบทบาทของเทพซุสแล้วต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะขัดแย้งในตนเองมากที่สุดในบรรดาเทวานุเทวะเลยนะฮะ โดยกันเนื่องจากทรงเป็นมหาเทพผู้ทรงอำนาจสูงสุดแล้วก็มีผู้เคารพนับถือโดยทั่วไปครับเป็นที่ยำเกรงของทั้งสามโลกนะฮะ มีฤทธิ์อำนาจล้นฟ้านะฮะแต่ว่ากลับทรงมีอุปนิสัยเหมือนบุรุษหนุ่มธรรมดาธรรมดาเลยนั่นก็คือความเกรงใจครับที่มอบให้แก่มหาเทวีฮีราชายาของพระองค์เป็นอย่างมาก ถ้าพูดการตามประสาก็คือกลัวเมียนั่นแหละนะฮะแล้วก็สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าความเจ้าชู้ที่มีอยู่ในตัวมหาเทพซุสนั่นเอง ความขัดแย้งอีกประการหนึ่งที่มีอยู่ในตัวมหาเทพองค์นี้ครับ ก็คือแม้ว่า จะมีอำนาจสูงสุดนะฮะแต่ก็ไม่อาจใช้อำนาจของตนไปแตะต้องเทพองค์อื่นได้นะฮะทั้งที่เทพองค์นั้นก็เป็นเพียงเทพชั้นรองแล้วก็ไม่สามารถมาประชันขันแข่งกับซุสได้นะ คือเอาจริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าไม่สามารถไปแข่งขันได้นี่ก็คง อาจจะเกินเลยไปสักนิดหนึ่งนะฮะอ่าเรียกได้ว่า เป็นการให้เกียรติและกันนะฮะไม่ไปยุ่งกับภาระนะฮะของเทพองค์อื่นเลยครับถึงแม้ว่าเทพทุกองค์นั้นถ้าตามวรรณะชนชั้นแล้วเนี่ยจะเป็นรองซุสหมดนะแต่ว่าซุสเองครับก็ จะไม่ไปแทรกแซงถึงแม้ว่าจะทำได้ก็ตามนะฮะนั่นก็เป็นที่มา แล้วก็ถ้าเราพูดถึงเรื่องราวของทวยเทพแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราไปดูทางฝั่งของทางจีนเองหรือแม้กระทั่งทางฝั่งของ แถบตะวันออกกลางนะฮะ ก็จะทำให้เทพนั้นเรียกได้ว่าโอ้โหกว่าจะ มีองค์เทพขึ้นมานั้นต้องสะสมบารมีเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าทางฝั่งของ กรีกเองเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าสร้างองค์เทพเนี่ยนะให้มีลักษณะนิสัยเนี่ยคล้ายๆกับ มนุษย์มากนะฮะอย่างที่เราได้ทราบกันดีว่าโอ้โหคือเอาไปทำเป็นภาพยนตร์ได้เลยนะฮะเหมือนมนุษย์ปุถุชนธรรมดานะฮะที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียอันนี้ก็เป็นเพราะว่าชาวกรีกโบราณเองครับสร้างถวยเทพขึ้นมานับถือมีความเป็นนักปรัชญาอยู่เต็มตัวเลยนะฮะ เขาก็เลยสร้างถวยเทพออกมาให้คล้ายๆกับมนุษย์นะฮะมีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสีย คุณงามความดีอันสำคัญของมหาเทพซุสครับที่บ่งบอกว่าผู้ที่เคารพนับถือ เป็นนักปราชญ์มากกว่านักสงครามก็คือซุสนั้นทรงรักสัจจะและความเป็นธรรมอย่างที่สุดนะฮะ ทรงเกลียดชังคนโกงและคนโกหกอย่างที่สุดเลย การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเนี่ยก็ถวายแด่พระองค์นักกีฬาครับ ก็เลยจึงต้องแข่งขันกันอย่างตรงไปตรงมาห้ามโกรธเกรี้ยวแล้วก็ลงทัณฑ์ต่อความผิดเทพซุสก็จะโหดใช้เล่นนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมหาเทพครับที่ มีความเป็นกลางมากที่สุดแล้วนะผิดว่าไปตามผิดนี่ก็คือข้อดีของซุสนั่นเองนะฮะจริงๆแล้วนะซุสเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพกรีกเลยก็ว่าได้นะฮะทรงพลังมากนะฮะแล้วก็อย่างที่ว่ากันนะฮะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะฮะข้อดีก็คืออิทธิฤทธิ์นะฮะที่สูงส่งกว่าเทพองค์อื่นๆนะฮะเป็นราชาแห่งทวยเทพนะฮะแล้วก็ ข้อเสียก็มีนะฮะข้อเสียก็คืออาจจะเจ้าชู้ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นเรื่องราวของเทพเจ้าซุสครับที่ผมนำมาฝากกันนะฮะก็ยังไม่หมดนะฮะซุสนั้นเป็น หนึ่งในสามมหาจอมเทพของเทพปกรณัมกรีกครับเพราะฉะนั้นผมก็จะนำมาฝากกันถึงสามพระองค์ด้วยกันนะฮะเดี๋ยวจะมีทั้งโพไซดอนแล้วก็เฮเดสด้วยนะฮะยังไงก็ฝากติดตามกันต่อนะฮะกับ RMUTP Live ใน อี พี หน้าละกันนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับช่อง RMUTP Channel ของเรานะครับเข้าไปกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ติชมรายการกันได้สิ่งใดที่ อยากให้เราปรับปรุงหรือว่าพัฒนาเพิ่มเติมนะฮะยังไงก็ นะคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเราก็ยินดีที่จะนำไปแก้ไขปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับอ้าววันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ เรื่องเล่า มีอยู่ว่า